ล่าสุดค่ะ วาย จี ได้ลง react ของน้องๆเบม่อนนะคะ มา react เพลง CLIK CLAK นั่นเองน่ารักน่าชังมากๆเลยโมเมนต์นี้นะคะ รามิชมน้อง CANNY ว่าน่ารัก แต่ว่าน้อง CANNY บอกน่ารักไม่ได้สิ คือหนูจะเป็นคนเท่ฮิปฮอปอะค่ะคุณพี่ คนน่ารักไม่เอานะจ๊ะแหมแหมแหม
케니 왜 이렇게 귀여워?
아, 귀여우면 안 되지.
ช่วงนี้ที่น้องชิกิต้า react นะคะท่อนแรกของตัวเองน้องก็ยิ้มเขินใหญ่เลยค่ะ เอ็นดูเด็กๆมากๆ
오, 케니.
열심히 찍었잖아, 여기.
진짜 예린이! 맞아.
แล้วก็จังหวะนี้นะคะ น้องชิกิต้า reaction ของพี่ๆค่ะ ได้เข้าถึงอารมณ์มากๆ เจ้าแมวชิกิต้าก็คือพยักหน้าหงึกๆนะคะ แล้วก็ทำหน้าจริงจังเฟอร์
머리가 잘 어울릴 수가 없어, 진짜.
와우.
ส่วนอันนี้น่ารักมากๆค่ะ งงอึ้งตัดต่อออกมาได้ไงเจ๊แคนไม่เชื่อนะคะ
베이비 몬스터.
น้องเพรตอนตั้งใจดู เอ็ม วี ช็อตนี้คือสวยมาก คนสวยขาวเวอร์
와, 멋있다. 멋있다.
แล้วก็ช็อตนี้นะคะ น้องโรรา react ท่อนของน้องแพรแรงมากค่ะ ก็ชอบพี่เขามากขนาดนั้นนี่เนอะน้องโรราบอกว่าว้าวพวกเราเท่มากยิ้มใหญ่
요! 와, 멋있다, 우리. 와.
ซึ่งในฉากของทางม้าลายนะคะ ของน้องอายอนเนี่ย ฉากเดี่ยวของน้องนั่นเองนะ น้องอายอนบอกว่าต้องรอสัญญาณไฟเขียวถึงวิ่งไปถ่ายได้นะคะ ทีมงานทำงานกันหนักมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่านึกว่าเซตฉากขึ้นมานะคะเนี่ยแต่ไม่ค่ะ วาย จี ไปถ่ายกลางถนนของแท้ และก็ไม่ได้ปิดถนนถ่ายด้วยนะคะ ทีมงานคือสุดยอดมากๆ ในภาพออกมาคือเลิศถนนโล่งปังสุดๆ
시작할게요 해서 거기서부터 촬영하고
빨간 불은 못 건너니까.
스태프분들이 엄청 고생.
น้องโรราช็อตนี้นะคะ cut ช็อตโรรา react เอ็ม วี CLIK CLAK ค่ะ ก็คือ react ได้ออกสีหน้าสีตาน่ารักและก็น่าเอ็นดูสุดๆเลยนะ แถมยังบอกด้วยค่ะว่าพวกเราเท่นั่นเนี่ยแหมแหมส่วนอันนี้ค่ะน้องโรราพูดถึงความรู้สึกกับการถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งนี้นะคะ น้องโรราบอกว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตมาจนถึงปัจจุบันตอนถ่าย เอ็ม วี CLIK CLAK เป็นช่วงเวลาที่ฮิปฮอปของฉันแล้วค่ะทำมันออกมาได้ค่ะฮิปฮอปจริงๆค่ะ
맞아 맞아 맞아.
어, 맞는 것 같아.
맞아.
그랬어? 어, 난 진짜 힙하게 했어.
อันนี้นะคะ ระหว่างชม react น้องโรราคงคิดว่าคนอื่นนี่จะไม่รู้ว่าใครนะคะ บนป้ายและอธิบายฉากนี้ถ่ายได้อย่างไร น้องโรราบอกว่าทุกคนนั่นฉันเองนะคะ น้องโรราก็บอกว่าถ่ายแบบนั้นได้ยังไงนะ น้องโรราก็บอกว่าโรมาคีด้านหลังเป็นสีเขียวค่ะ
아, 진짜?
어, 뒤에 초록백이었어.
part นี้ค่ะอย่างชอบเลย part น้องรุกะนะคะ ขึ้นซ้ำว่า monster ที่จัดจ้านในย่านนี้แล้วก็ท่าทางการเดินชีได้มาก คือใดๆโรราและก็รามิแอบแกงนะคะ ก็คือชมแหละรุกะออนนี่นะคะโรราบอกว่าเหมาะกับผมเปิดเหม่งแบบนั้นมากเลย รามิก็บอกว่าใครมันจะไปเข้ากระทรงผมนั้นได้เนี่ย ก็พูดจริงเกิน อันนี้คือหยอกหยอกพี่รุกะใช่ไหมคะ
올백머리가 너무 잘 어울렸어.
아니, 저 머리가 잘 어울릴 수가 없어, 진짜.
와.
ต่อมาค่ะจังหวะนี้พี่รามิก็คือดื้อมากนะคะ บอกน้อง CANNY น่ารัก แล้วก็คือชมปุ๊บไอ้ CANNY ก็สวนกลับเลยค่ะ หนูฮิปฮอปต่างหากจบค่ะเคค่ะ ไม่น่ารักก็ได้ค่ะที่ก็ที่ค่ะ น้อง CANNY ลิ้ว CANNY คนเท่
CANNY 왜 이렇게 귀여워?
아, 귀여우면 안 되지. 알겠어.
part นี้ค่ะ React เอ็ม วี CLIK CLAK นะคะ part แรปน้องอาสักก็โดนเพื่อนแซวแย่เลยนะจ๊ะเจ้าตัวทำได้แค่พูดว่า oh my god <laughs> ฮ่าน่ารักมากๆค่ะเด็กๆ อย่างไรนะคะแอก็ฝากทุกคนไปชมแล้วก็ไป engage ให้เด็กๆกันเยอะๆนะจ๊ะแม่ๆเออ นี่ไงใครถามหาว่ามีแบบว่านั่ง react กันบ้างไหมเด็กๆมีทำ react กันนะคะคอนเทนต์ค่อยๆปล่อยออกมาเรื่อยๆค่ะ วาย จี
뭐 하는 거야, 에이스!